คุณผู้ชมคะมาต่อกันเรื่องซื้องูเห่านะคะที่สสของพรรคประชาชนเนี่ยที่ระยองเขาบอกว่าเขาได้รับการเสนอนะคะบอกว่าให้เป็นงูเห่าได้ไหมโหวตสวนมติพรรคได้ไหมโหวตไว้วางใจนายกได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะให้20
อืม ครับ
ล้านถ้าเขาเรียกอะไรถ้าย้ายพรรคเดี๋ยวจะให้อีกหัวละ5
อืม
ล้านและถ้ามีมาเพิ่มเนี่ยนะคะมีคนมาเพิ่มสัก10
ครับ
คนเดี๋ยวจะมีตำแหน่งแห่งหนอะไรให้ด้วยนี่นะคะปรากฏว่าล่าสุดทีมข่าว
อืม
PPTV เราได้พูดคุยนะคะผ่านทางวิดีโอคอลกับคุณกฤช ศิลปชัยสสระยองจากพรรคประชาชนท่านนี้แล้วนะคะ
อืม ครับ
คุณกฤชเขายืนยันนะคะว่าได้รับการติดต่อมาจริงๆนะคะแล้วปรากฏว่าคือหลังที่เขาปฏิเสธไปเขาบอกว่าเขาปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนแรกแต่ปรากฏว่าเช้าในวันโหวตลงมติ
อืม ครับ
มีคนส่งแชทไลน์มาให้ดูอีกค่ะเอารายละเอียดจะเป็นยังไงนะไปฟังเสียงของคุณกฤชดูหน่อยค่ะ
คือผมมองว่าถ้าเกิดเขาทำเรื่องนี้สำเร็จนะแสดงว่าเขาก็เป็นคนนึงแหละที่มีศักยภาพอาจจะมีตำแหน่งอื่นๆในรัฐบาลเช่น
อืม
ผู้ช่วยรัฐมนตรีโฆษกอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือว่าอีกมุมนึงเขาก็อาจจะมีการหักหัวคิวค่าซื้อสส เพราะว่าตัวเลขเนี่ยจากที่เราอยู่ในแวดวงทางการเมืองเนี่ยเมื่อสมัยที่แล้วที่มีการย้ายพรรคกันเกิดขึ้นนะครับก็มีตัวเลขอยู่ประมาณสัก30นะ
อืม
30 ล้านที่เราทราบกันก็พี่น้องประชาชนก็รู้ครับตัวเลขนี้มันควรเป็นตัวเลขอะไรแต่ว่าพอมันมาถึงผมมันเป็น10 15 20เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมี การได้ผลประโยชน์จาก ถ้าเกิดผมตอบตกลงเรื่องนี้ไปอะไรแบบนี้ครับ
อืม แสดงว่าก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยมันมีการหักมาเรื่อยๆจาก30นะจากเมื่อก่อนกลายมาเป็น 10 15 20
ผมเดานะ หรือว่าอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆก็ได้ช่วงนี้ <laughs> ราคาก็เลยลด
คือหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าคนที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นคนกลางเนี่ยเป็นใครยังไงคุณกฤษเขาบอกว่าพอเขาไปไล่ดูเรื่อยๆเนี่ยคนที่ติดต่อมาเนี่ยเหมือนจะมีเป็นรายชื่อที่อาจจะเป็นพรรคสำรองอ่ะคือในอดีตอาจจะมีการนำเสนอข่าวประเภทว่าเดี๋ยวพรรคนี้จะเป็นพรรคสำรองให้กับพรรคนั้นพรรคนี้หรือว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้นะคะคุณกฤษบอกว่าพอทราบข้อมูลนี้ปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การติดต่อซื้องูเห่าเพื่อหวังจะได้เสียงสสเพิ่มหรอก
อืม ครับ อืม
แต่เป้าประสงค์จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นการต้องการดิสเครดิตพรรคประชาชนมากกว่าเพราะ
อืมอืมๆ
ถ้ามีสสพรรคประชาชนเป็นงูเห่าหรือย้ายพรรคอันนี้เดี๋ยวพรรคประชาชนจะเสียหายมากลองไปฟังเสียงช่วงนี้ดูหน่อยค่ะ
ครับ อืม
ทำไมไม่รีบออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เร็วๆก่อนที่จะมีการโหวต
คือก็ต้องบอกว่าผมได้ ข้อมูลที่มันชัดเจนเนี่ย หลังจากการโหวตลงมตินะ
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะนำเสนอออกมามันคือหมายเลขโทรศัพท์
อืม
ที่มันมีการโทรเข้าไปที่เบอร์เพื่อนผมนี่แหละ
อืม
พอตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ย มันปั่น กันหรือเปล่าวะ มันปั่นเราหรือเปล่าเขา ใครมันเล่นเกมอะไรกับเราไหมอะไรเงี้ยนะพอ
อืม
เราจี้จนเราได้เบอร์โทรศัพท์ของคนที่ติดต่อไปแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ย มันเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคนึงนี่
อืม
ซึ่ง หัวหน้าผู้คนก่อตั้งพรรคนี้ก็มีความสนิทสนมกับ บางคน ที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองระดับประเทศอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ก็น่าจะมีความจริง
อืม
น่าจะเป็นเรื่องจริงที่ติดต่อจริงๆ
ทางคุณกฤษเนี่ยเขาก็ยังยืนยันนะว่าเขาได้รับการติดต่อมาจริงๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าไอ้การติดต่อเนี้ยก็คงจะเป็นเรื่องจริงนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ อืม